จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและศึกวันลุมพินี หกสิบเก้า เป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ ณโหติสุขขังทุกกตะการินา คนทำความชั่วย่อมไม่มีความสุข
และสำหรับภาพปิดท้ายข่าวในวันนี้นะคะ เป็นภาพการจุดพลุเฉลิมฉลองวันชาติของสหรัฐอย่างยิ่งใหญ่ ที่กรุงวอชิงตันดีซีค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สี่ กรกฎาคมของทุกปี
โดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐยกให้วันชาติคือวันแห่งเสรีภาพค่ะ แล้วก็ยังได้ส่งคำอวยพรไปถึงชาวอเมริกันทุกคนด้วย ลากันพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ